สวัสดีค่ะในช่วงของเรื่องเล่าผีวันนี้เราจะมาพูดถึงตำนานตำนานมหาวิทยาลัยสุดเฮี้ยนทั่วประเทศไทยบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริงเล่าปากต่อปากต่อมา บางเรื่องนั้นก็เป็นตำนานที่เล่ากันมาตั้งแต่สมัยก่อนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงนั้นควรพิจารณาดูเองก็แล้วกันอันดับสิบมหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีเรื่องแปลกๆหลอนๆประมาณสามเรื่องว่ากันว่าบริเวณหอพักหญิงดานเกือกม้า ว่ากันว่ามีคนนอนอยู่ พอตื่นขึ้นมาก็เจอกับผู้หญิง ที่ขึ้นมาอยู่บนตัวเขาทับตัวของเธอและพยายามจะบีบคอ จนคนที่นอนอยู่นั้น ขยับเขยื้อนไม่ได้ แล้วก็ต้องสวดมนต์ สวดมนต์อยู่หลายครั้งหลายหน หญิงสาวคนดังกล่าวถึงได้ออกไปเรียกได้ว่าใครนอนอยู่ห้องนั้นต้องโดนผีอำ กันทุกคน ถ้าใครเรียนอยู่ก็ลองถามเพื่อนนะ คนที่นอนเตียงนั้นโดนผีอำกันจริงไหม แล้วอย่าลืมมาบอกเราด้วยเรื่องที่สองเกิดขึ้นในคณะวิศวกรรมศาสตร์ว่ากันว่าชั้นแปดเล่าว่ามีอาจารย์คนหนึ่งได้เสียชีวิตบอกว่าลิฟต์มันมีการขัดข้องแปลกๆเปิดและปิดทันทีพร้อมกับขึ้นไปที่ชั้นแปด โดยที่ยังไม่มีใครกด เรื่องสุดท้ายเกิดขึ้นที่ห้องเซรามิกคณะศิลปกรรมศาสตร์ว่ากันว่ามีหญิงแต่งชุดไทยสวมสดามายืนดำอยู่แต่จะดำในช่วงดึกเท่านั้นนะ ใครอยากเจอก็ลองไปหาดูกัน ว่าจะเห็นไหม ต่อมาอันดับเก้ามหาวิทยาลัยรังสิตเป็นเรื่องเล่าของหอทรายเก่า ก่อนที่จะสร้างหอเสร็จว่ากันว่ามีคนตกลงไปใต้ลิฟต์ แต่ปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ เพราะตอนนั้นเขาเมาอยู่ แล้วลิฟต์ก็ทับเขาจนเสียชีวิต เมื่อหอพักสร้างเสร็จสิ้นมีนักศึกษาสองคนกลับมาเขาได้ขึ้นลิฟต์ตัวนี้จู่ๆในขณะที่เขาอยู่ในลิฟต์ไฟก็หลับยังมีเสียงคนกรีดร้องเมื่อประตูลิฟต์เปิดเขาพบเจอกับฝุ่นแล้วมีเสียงชายคนหนึ่งเขาตะโกนว่าอย่ายืนทับที่ต่อไปอันดับที่แปด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาลัยเขต กำแพงแสนมีเรื่องเล่าของหอแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่แถวโรงพยาบาลสมัยสงครามโลกครั้งที่สองบางวันได้ยินเสียงคนเดินเท้ารากโซ่ตรวนและในห้องน้ำหญิงอาจได้ยินเสียงคนอาบน้ำแต่เมื่อเดินไปดูกลับไม่เห็นอะไรส่วนในหอพักชั้นสองเคยมีนักศึกษาเสียชีวิตเพราะโรคไข้ทับฤดูช่วงปิดภาคเรียนซัมเมอร์เมื่อเปิดเทอมจึงพบศพมีคนเห็นว่านักศึกษาหญิงคนนี้ มานั่งซักผ้าที่หน้าห้อง อันดับที่เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีต้นไม้รอบบริเวณ นักศึกษามักได้กลิ่นดอกไม้ที่หอม บางคืนก็ได้ยินเสียงกระดิ่ง ที่เขาชอบใส่เท้าของเหล็ก คล้ายๆเด็กกำลังวิ่งเล่น ถ้าคุณไปแถวนั้นคุณอาจจะเห็นเด็กผมจุกอยู่บนต้นไม้ แถวตึกนิเทศศาสตร์นักศึกษาบางคนอาจเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว เธอเดินไปเดินมา เพราะหน้ามหาวิทยาลัยว่ากันว่าเคยเป็นเขตวัง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า อันดับที่หก มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีเรื่องของบริเวณป่ารกข้างๆหอเก้า ซึ่งเป็นทางที่ทุกคนต่างเลี่ยง ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน ว่ากันว่าเคยมีเหตุการณ์ ผู้หญิงถูกข่มขืนจนเสียชีวิต เวลาคนขับรถผ่าน รถจะหลับบริเวณนั้น เหมือนกับว่ามีใครสักคนมาดึงตัวรถเอาไว้ ถ้าหันกลับไปดูอาจจะเจอใบหน้าขาวซีดของผู้หญิงคนที่ดึงรถเอาไว้ อย่างน่าสยดสยอง อันดับที่ห้า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคณะแพทย์ ว่ากันว่ามีนักศึกษาแพทย์คนหนึ่ง ทำงานเสร็จในช่วงดึก เขากำลังจะกลับห้อง ในระหว่างที่ลงลิฟต์ เขาได้เจอกับพยาบาลคนหนึ่ง พร้อมกับกลิ่นแปลกๆ ตอนนั้นเขาไม่ได้ติดใจอะไร เมื่อทั้งสองคนเข้าไปในลิฟต์ด้วยกัน พยาบาลคนนี้ได้ถามเด็กหนุ่มนั้น มาทำอะไรหรอ นักศึกษาแพทย์ตอบไปว่า มาศึกษาเรื่องการผ่าตัดภายใน ทันใดนั้นเอง คอของหญิงคนดังกล่าว ก็มีเลือดไหลออกมาไม่หยุดจนท่วมห้อง ท่วมในลิฟต์ไปหมด แถมประตูลิฟต์ก็ยังไม่เปิด พยาบาลคนนี้ควักตับไตไส้พุงออกมา ให้กับนักศึกษาแพทย์ได้เห็นกันจะๆ เช้าต่อมาเห็นนักศึกษาแพทย์คนนี้นอนสลบอยู่หน้าลิฟต์ แล้วเขาก็พูดแต่คำว่าพยาบาลชุดแดง พยาบาลชุดแดง อันดับที่สี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตำนานทางเดินในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นเรื่องของสมัยก่อน มีคู่รักสถาปัตย์ทะเลาะกัน ฝ่ายผู้หญิงมีการยิงกันตาย แล้วเลือดกระเด็นสาดไปทั่ว ตรงทางเดินนั่นแหละ ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงพื้นที่ แต่ที่แปลกบริเวณทางเดินนี้ ปูนกลับไม่ยอมแห้งสักที ทางคณะก็เลยปูไม้กระดานทับไว้ อย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน และยังมีห้องซ้อมดนตรีไทย เคยมีคนแอบเข้าไป เขารู้สึกเหมือนมีใครมาดึงขา ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมา แล้วยังมีกลิ่นธูปว่ากันว่าเป็นสีมือของเจ้าที่ที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามานอน ในห้องซ้อมดนตรีแห่งนี้มักเกิดกับนักศึกษาปีหนึ่งเพราะยังไม่รู้เรื่องอะไร อันดับที่สามสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบัง เป็นเรื่องเล่าของศาลเจ้าที่ติดกับห้องน้ำหญิง คณะวิศวะ มีดอกไม้ธูปเทียนมีน้ำแดงวางไว้อยู่เสมอ มีเรื่องเล่าว่ามีนักศึกษาสาวคณะสถาปัตย์อกหักจากหนุ่มวิศวะ จึงมาผูกคอตายที่ห้องน้ำนี้จึงมีการสร้างศาลเอาไว้อีกเรื่องนั้นเล่าต่อกันมาตอนที่สร้างตึกเรียนไทยได้มีการขุดดิน ตอนที่ตอกเสาเข็ม แต่เมื่อขุดลงไปเมื่อขุดลงไปแล้ว กลับเจอโครงกระดูกที่ไม่มีศีรษะเต็มไปหมดเมื่อสืบค้นจึงรู้ว่าส่วนหัวของโครงกระดูกนั้นถูกไปฝังที่คณะวิทยาศาสตร์ว่ากันว่าเจ้าคุณทหารเป็นคนโหดเหี้ยมได้ฆ่าตัดศีรษะโจรเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปผุดไปเกิดอันดับที่สองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องเล่าสุดสยองอันโด่งดังเรื่องลิฟต์แดงที่เกิดขึ้นในช่วงของ สิบสี่ ตุลานักศึกษาพากันหลบหนีเข้าไปในลิฟต์เมื่อลิฟต์ตัวนี้เปิด ทหารได้ยิงกระหน่ำเข้ามาจนนักศึกษาทุกคนเสียชีวิตต่อมาทางมหาวิทยาลัยจึงได้ทำความสะอาดทำความสะอาดทุกพื้นที่แต่พื้นที่ของลิฟต์ตัวนี้เท่านั้นที่จะล้างยังไงก็ล้างไม่ออกจึงได้ทาสีลิฟต์ตัวนี้เป็นสีแดง ว่ากันว่าวันนั้นนักศึกษาหญิงคนหนึ่ง มาขึ้นลิฟต์ตามปกติเขามาขึ้นลิฟต์เพียงลำพังแล้วเขามองไปที่กระจกเขาเห็นว่าในลิฟต์นั้นมีคนเป็นจำนวนมากยืนอยู่ในลิฟต์กับเธอเป็นไปได้ไง เธอมาคนเดียวนี่นาอันดับที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นเรื่องเล่า ว่ากันว่า รปภ.ที่นี่ถูกแทงจนเสียชีวิตมีการทะเลาะกันตรงหน้าตึกคณะวิทยาศาสตร์ว่ากันว่ามีการบันทึกภาพของวิญญาณเอาไว้เห็นในกล้องวงจรปิดหลายครั้งว่ากันว่ารปภ.คนนี้ยังไปเยี่ยมเยียนนิตินักศึกษาอยู่นักศึกษาที่อยู่ในตึกในยามกลางคืนมีอีกเรื่องที่ส่งต่อจากรุ่นต่อรุ่น ในวันบวงสรวงรับน้องใหม่ มีพยาบาลเป็นลมเห็นกองทัพของพระนเรศวรเดินลงมาจากบนฟ้าก็จบลงไปแล้วนะสำหรับตำนานมหาวิทยาลัยสุดเฮี้ยนสุดหลอนในประเทศไทยที่เราเอามาพูดนี้มีเพียงสิบอันดับเท่านั้น แล้วยังมีมหาลัยอื่นๆอีกว่ากันว่ามีเรื่องหลอนๆทุกมหาลัยเลย